เราก็มีอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการเดินทางมาฝากคุณผู้ชมใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นคนกรุงเทพมหานครที่ระบบเชื่อมต่อสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ก็ต้องพูดถึง
ฮะ
BTS นะคะ รถไฟฟ้า BTS ถือว่าให้บริการพี่น้องประชาชนทุกๆคนมากว่า 22 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่า ถือว่าเป็นระบบขนส่งมวลชนที่สะดวกสบาย เพราะว่าด้วยแนวคิดการเชื่อมต่อเส้นทางต่างๆนะคะ
ครับ
ทั้งเดินทางทางบกนะคะ ไปต่อรถไฟฟ้าไปต่อลงเรือหรือว่าไปต่อรถต่างๆนะคะ ก็สามารถไปได้หมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูค่ะ ความสะดวกสบายแบบนี้นะคะ เชื่อมได้ทั้งหมดเลยทั้งรถทั้งรางทั้งเรือครบทุกความต้องการค่ะ
รถไฟฟ้าเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาสาย 1 และสาย 2 หรือเรียกกันทั่วไปว่ารถไฟฟ้า BTS เป็นระบบรถไฟฟ้ายกระดับแห่งแรกของประเทศไทย ระยะทาง 23.5 กิโลเมตร วันนี้เข้าสู่ปีที่ 22 แล้ว ได้มีการขยายเส้นทางครอบคลุมมากขึ้น ทั้งกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ และปทุมธานี รวมระยะทางทั้งสิ้น 68.25 กิโลเมตร 60 สถานี กับการให้บริการขนส่งมวลชนลอยฟ้าแก่ประชาชน พัฒนาขีดความสามารถเชื่อมต่อการเดินทางครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ทั้งทางรถ ทางเรือและทางราง ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้ามหานครที่สถานีพหลโยธิน กับสถานี BTS 5 แยกลาดพร้าว หรือการเชื่อมต่อรถไฟฟ้ามหานครที่สถานีสุขุมวิทและสถานี BTS อโศก หรือการเชื่อมต่อรถประจำทางไปยังสนามบินดอนเมือง ที่สถานี BTS หมอชิด และที่สถานี BTS พญาไทจะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า Airport Rail Link สามารถเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิได้ เพิ่มความสะดวกสบายแก่ผู้โดยสารมากยิ่งขึ้น หากอยากเดินทางด้วยเรือคลองแสนแสบก็สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS ได้ที่สถานีราชเทวี และสถานีสะพานตากสิน สามารถเชื่อมต่อกับเรือด่วนเจ้าพระยา มีเรือโดยสารข้ามฟาก หรือจะไปลงเรือคลองภาษีเจริญก็สามารถออกที่สถานี BTS บางหว่าได้ ซึ่งสถานีนี้ก็ยังเชื่อมต่อกับสถานีบางหว่าของรถไฟฟ้ามหานคร และสถานี BTS ปากน้ำก็จะเชื่อมต่อกับเรือข้ามฟากปากน้ำพระสมุทรเจดีย์ รถโดยสารด่วนพิเศษ BRT สายสาทรราชพฤกษ์มีจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS 2 จุด คือที่สถานี BTS ช่องนนทรีโดยเชื่อมต่อกับสถานีสาทรของรถโดยสารด่วนพิเศษ และสถานี BTS ตลาดพลูจะเชื่อมต่อกับสถานีราชพฤกษ์ของรถโดยสารด่วนพิเศษ โดยการเดินทางทั้งสองระบบสามารถใช้บัตรแรบบิดได้ ปัจจุบันมีเอกชนร่วมให้บริการรับส่งจากสถานีรถไฟฟ้า BTS ไปยังสถานที่ต่างๆที่ใกล้เคียง ทั้งในสายสุขุมวิทและสายสีลม ด้วยการเดินทางที่เชื่อมต่อได้ทั้งรถ ราง เรือ ถือเป็นการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะของไทยที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
เอาละครับ นั่นก็คือช่วงแรกของ Top Bit Insight ในวันนี้ช่วง2ละครับ ที่ผมได้เรียนคุณผู้ชมไว้ว่า เราจะมาดูว่าตกลงแล้วเงินกู้ 5 แสนล้านนี้ ไม่ได้บอกว่าจะไม่ใช้เพื่อประโยชน์ประชาชน แต่จะมีความคิดเห็นเพิ่มเติมจากคุณกรณ์ว่าเราควรจะบริหารจัดการอย่างไร เพื่อให้ได้ประโยชน์กับประชาชนมากที่สุด รอสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ